ใช่
ลงแล้วขึ้นใหม่ได้ไหมอยากโชว์รูปคู่จังเลย อุ้ยอุ้ยมันทำได้มันทำได้ เราโชว์รูปคู่ไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
เอารูปนั้นเอารูป รูปแม่ขวัญชีศรีประจันขึ้นมาด้วย
ตัวมากเติ้ล เฮ้ย
อันนี้คุณก็กะเลี่ยงปลอมกะเลี่ยงแบบว่าผมนี่กะเลี่ยงจริงไหม ผมกะเลี่ยงแท้
เออไม่ต้องทาฟันดำด้วยอ่ะ
อ้าวกะเลี่ยงเขากินมากไม่รู้เหรออันนี้เผาปากกากยอ ก็จะต้องไป search หาข้อมูลนะเห็นไหม
เออเขาฟัน
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เห็นไหมเห็นเอ๊ะเป็นไงนี่พูดถูกนี่พูดถูกกลายเป็นนี่พูดผิดกลายเป็นถูกพูดมั่วๆเนี่ย
จริงเหรอเออจริงจริง
ป้าเขากินหมาเขาฟันดำ
อ๋อ
เออใช่ผมก็กินมากฝรั่งฟันเลยดำ
พี่บอกทุกคนแล้วทุกคนคิดถึงเติ้ลพี่ก็บอกพี่ไม่ได้มีรูปเติ้ลเยอะแยะเนี่ย พี่ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเนี่ย มีไม่กี่รูปเองเนี่ย
อีกสี่รูปเต็มเครื่องแล้วเนี่ย จะครบอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเผาอะไรนะขออีกรอบเผาปากกากยอครับ
ปากกากายอ
ใช่
ใช่
มูเซอร์ปากกากโย
มันเป็น
นี่พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
ฟังเหมือนแบบว่าใครพูดอะไรให้ฟังสักอย่างนึงก็จำจำมาว่ามันมีเผ่าปากกากยออะไรอยู่เนี่ย
ปากกากายอ
เออ ไปใครอ่ะ
ไปกับน้องๆพี่ๆครับ ถามทำไมพี่ไม่ไปกับใครหรอกพี่ไม่มีใครให้ไปด้วยหรอก
ทุกคนรู้ไหมครับว่าเออเสื้อด้อมของพี่ขวัญเนี่ยเขาทำมาร้อยตัวนะครับร้อยตัวแรกหมดในวันเดียว ไม่ได้ขายนะเขาแจกหลานๆน้องๆเขาใส่ เมื่อคืนลูกอ่างทองครึ่งโรงนะลงละครใครรู้บ้าง
อืมเนาะ
เยอะมากเฮ้ยแต่นี่ต้องขอชื่นชมนะว่านามสกุลลูกอ่างทองนี่เสียงดีทุกคน
นี่
จริงอันนี้
มาอยู่อ่างทองดิได้เสียงดีๆมาอยู่อ่างทองสิ
เสียงไม่ดีมันเหมือนแกะดำมาดีไปเสียงไม่ดีอยู่คนเดียว
ดีใครว่าใครว่าเติ้ลบอกพี่
แต่เสียงผมกับเสียงน้องก้องเสียงใครดีกว่ากัน
เติ้ลอยู่แล้ว
โอ้เห็นไหมบอกแล้วไอ้ก้องค่าเสียงดีกว่าเองเยอะ
อืม
เออคิดถึงน้องก้องนะน้องก้องมันเป็นเด็กน่ารักนะ ก้อง
รุ่นเดียวกันกับเติ้ลไม่ใช่เหรอ
มันไม่รู้อะมันเรียกพี่ก็เลยเรียกน้องถึงทัก
<laughs> รุ่นเดียวกันนะ
อ๋อเหรอเออ
เขาบอกว่าคู่นี้น่าไปเดินตลาดด้วยกันบ้างเนาะว้าย
ผมเดินไม่ได้อะพี่เพราะว่าแบบผมไม่ไม่ชอบเดินตลาดอะแบบมันมันเสีย
พี่กูพี่ก็ได้แต่หนูไม่ชอบเดินอ่ะ
อืมเอาเดี๋ยวเราไปเดินนี่ก่อนผมเดินแต่พวกพารากอนอะไรอย่างเงี้ยดิ
ว้าว
อืมใช่ใช่ใช่
เราติดแอร์ซะแล้วอะเราอะ
อืมใช่เดินเฉยๆนะไม่ไม่ซื้ออะไรนะแพง
พาเรียนพัดลมจะให้เข็ด
สวัสดีครับ แล้วนี่กลับบ้านเลยเหรอวันนี้ไม่มีงานเหรอ
กลับแล้วค่ะถึงไม่มี
อืมรูปนี้คุณสวยมากเลยนะคุณรู้ข้างหลังคุณนะคุณรู้ตัวไหม
อุ้ย
ใช่
ลงแล้วขึ้นใหม่ได้ไหมอยากโชว์รูปคู่จังเลย อุ้ยอุ้ยมันทำได้มันทำได้
เอารูปนั้นเอารูป
เราโชว์รูปคู่ไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
รูปแม่ขวัญชีศรีประจันขึ้นมาด้วย
ตัวมากเติ้ล เฮ้ย
อันนี้คุณก็กะเลี่ยงปลอมกะเลี่ยงแบบว่าผมนี่กะเลี่ยงจริงไหม ผมกะเลี่ยงแท้
เออไม่ต้องทาฟันดำด้วยอ่ะ
อ้าวกะเลี่ยงเขากินมากไม่รู้เหรออันนี้เผาปากกากยอ ก็จะต้องไป search หาข้อมูลนะเห็นไหม
เออเขาฟัน
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เห็นไหมเห็นเอ๊ะเป็นไงนี่พูดถูกนี่พูดถูกกลายเป็นนี่พูดผิดกลายเป็นถูกพูดมั่วๆเนี่ย
จริงเหรอเออจริงจริง
ป้าเขากินหมาเขาฟันดำ
อ๋อ
เออใช่ผมก็กินมากฝรั่งฟันเลยดำ
พี่บอกทุกคนแล้วทุกคนคิดถึงเติ้ลพี่ก็บอกพี่ไม่ได้มีรูปเติ้ลเยอะแยะเนี่ย พี่ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเนี่ย มีไม่กี่รูปเองเนี่ย
อีกสี่รูปเต็มเครื่องแล้วเนี่ย จะครบอยู่แล้วนะ